When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up.
เราพามา เที่ยวภูทับเบิกหน้าร้อน
How did I make
อยากจะรู้นักว่าเส้นทางที่ขึ้นเขาตอนที่เรามาหน้าหนาวที่เต็มไปด้วยหมอกเนี่ยมันมองไม่เห็นถนนเนาะวันนี้เราก็เลยพากันมาที่หน้าร้อนเพื่อว่าจะเห็นทางถนนคอนกรีตแล้วนะคะ เมื่อก่อนเป็นดินลูกรังอ่ะมันก็น่ากลัวแต่ตอนนี้เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ก็รถเก๋งก็มาได้นะ เราจะได้ไม่ต้องกลัว ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่ยา
พี่ยามานอนอยู่ที่หน้าผาของ ระเบียงผา
ภูทับเบิก
ภูทับเบิกค่ะ
เรามาเที่ยวกันในหน้าร้อนภูทับเบิกในเดือนมีนาคม
นะคะ
หลังจากที่เรามาหน้าฝนแล้วหน้าหนาวกันแล้วเราก็มาหน้าร้อน
สบายสบายอากาศเยี่ยมจริงๆลองมาสิคะ ถ้าวันธรรมดานี้ได้ราคาพิเศษคุณมาต่อรองเองนะ
แล้วพี่เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าหินห้าวค่ะนะคะตอนนี้ถ้าใครอยากจะหนีร้อนมาพึ่งเย็นมาได้เลยที่ระเบียงผาภูทับเบิกค่ะ
ที่สำหรับผู้ที่มาพักภูทับเบิกช่วงมีนาคม คนไม่เยอะนะคะ อากาศก็ยังเย็นสบายเหมือนหน้าหนาวนี่แหละ แล้วก็ไม่ต้องเปียกฝนเนาะถ้ามาหน้าฝนดินอะไรอย่างเงี้ยเราเดินไม่ได้ใช่ปะแต่นี่มาหน้าร้อนเราสามารถเข้ามาในสวนสตรอเบอรี่แล้วก็เก็บสตรอเบอรี่ได้
ดูสิคะ ได้นิดหน่อย มีทั้งสีขาวๆ สีเขียวๆอ่อนๆ สีแดง เดี๋ยวเราจะไปล้างแล้วลองชิมดู
อากาศดีมากเลยวู้
ทานสตรอเบอรี่กันค่ะ เราเพิ่งเก็บจากสวนตรงนี้เอง
นุ่งลมห่มฟ้าที่โดมระเบียงผากัน ห้องพักลักษณะนี้นะคะก็ยังเป็นอีกหนึ่งความนิยม ซึ่งจะมีอ่างพร้อมกับวิวสวยๆทางด้านหลัง ถ้ามาพักที่ระเบียงผาภูทับเบิกนะคะ มีบ้านโดมลักษณะนี้ที่ตกแต่งด้านในไว้ แบบสะดวกสบาย ที่พร้อมมองเห็นดาวในตอนกลางคืน แล้วก็มีอ่าง อาบน้ำเอาไว้ตีฟองถ่ายรูปเก๋ๆ พร้อมกับชมวิวสวยๆที่ด้านนี้ ที่เราเตรียมมาเหมือนเดิม เนื้อโคขุน แต่ว่าวันนี้เรามา3แพ็คมากัน3คนนะคะ ไม่ต้องแย่งกัน แล้วก็เตา นี่พัฒนาแล้ว เป็นเตาแก๊ส
หนาวมากเลยนะคะ ต้องเอาผ้าห่มมานั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นกันตอนเช้าๆ วิวดีแล้วก็ บอกได้เลยเมื่อคืนลมแรงสุดๆเลยค่ะ
เอสเตอร์ เดี๋ยวเอาผลไม้แช่ตู้เย็นให้หน่อยได้ไหมเนี่ย อุ้ยพี่ลืมไปว่าตู้เย็นไม่มีว่ะ
อ่ะนี่เลยนี่เลยนี่เลยตู้เย็นตู้เย็นมือถือ
ทำยังไง อ้าวตู้เย็นมือถือไม่ให้เลยเหรอ อ้าวเราได้ตู้เย็นมือถือแล้วนี่ยังไงคะตู้เย็นมือถือ
ผลไม้เยอะเราถนอมด้วยการใส่
เราถนอมไงฮะจริงๆเราต้องเอานี้ใส่ถุงพลาสติกก่อนไม่ให้น้ำมันโด
อ่า
แล้วก็วางลงไปที่น้ำแข็งเท่าที่วางได้น้ำแข็งสักครึ่งหนึ่ง
อ๋อตู้เย็นมือถือ
ที่มันเต็มอยู่เข้ามาให้เราก็เอาแบ่งทานกับน้ำเครื่องดื่มต่างๆของเราซะเหลือสักครึ่งก็เป็นตู้เย็นมือถือเก็บพวกผลไม้เท่าที่เก็บได้
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ
ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ปิดฝา
เค เลิศมาก ตู้เย็นมือถือ
เรียบร้อย
ส่วนใหญ่ที่ภูทับเบิกเขาก็จะไม่มีตู้เย็นแล้วก็จะไม่มีแอร์เพราะว่าห้องเขาอาจจะเย็นตลอดอยู่แล้วนะคะ
เลย
ที่นี่ก็มีทีวีให้นะคะ แล้วก็เป็นจานดาวเทียม การน้ำร้อนค่ะ ไม่มีแอร์ไม่มีตู้เย็น เพราะที่นี่อากาศค่อนข้างเย็นเรามีตู้เย็นมือถืออย่างที่พี่ยาแนะนำไปนะคะ ตรงนี้เป็นไร่สตรอเบอรี่นะคะ นี่พี่เจ้าของรีสอร์ทก็ใจดีบอกว่าสามารถเด็ดรับประทานได้เลยค่ะ อยู่ที่ที่ ใช่ไหม
ลายรูปดอก
ลายลูกดอก
เออ รูปดอกฝ่ามือ
ลูกดอกปักมือ อุ้ย สวย จี้ทำเป็นเสื้ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเป็นเสื้อแบบนี้แต่มันมีแต่ละดอก
สวนสตรอเบอรี่ภูทับเบิก ที่ระเบียงผาภูทับเบิก ได้จัดโซนทำไร่สตรอเบอรี่ ซึ่งผู้เข้าพักสามารถเด็ดและรับประทานได้ แต่หากต้องการนำกลับบ้าน ก็สามารถซื้อได้ในราคาเพียงแพ็คละ 100 เท่านั้นค่ะ จริงสตรอเบอรี่ที่นี่ปลูกได้ทั้งปีใช่ไหมคะ
ปลูกได้ทั้งปีค่ะถ้ามันมีน้ำอ่ะ
อ๋อถ้ามีน้ำปลูกได้ทั้งปีอันนี้ความรู้ใหม่นึกว่าปลูกได้เฉพาะหน้าหนาว
ปลูกได้ตลอดค่ะ
ปลูกได้ตลอดถ้ามีน้ำแล้วน้ำที่นี่จากที่ไหนอะคะปกติอะ
ยอดเขาเลย
อ๋อยอดเขาเป็นน้ำธรรมชาติอย่างนี้เหรอ อ๋อไม่ได้ไปมีประปาอะไรมาที่นี่
ธรรมชาติล้วนๆค่ะไม่มีสารคลอรีนเลย
แล้วก็เห็นเขามี เห็นเขามีแท้งนี่ก็คือเป็นน้ำฝนน้ำอะไรเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ
น้ำจากนู่นนะคะมาเก็บไว้
เหรอข้างบนเขาเป็นแหล่งต้นน้ำเขาชื่อว่าอะไรคะข้างบน
จำชื่อไม่ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อจะเป็นแบบเป็นบึงอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นน้ำแบบผุดมาจากดิน
อ๋อเป็นน้ำผุดจากดินโอ้ อันนี้สำคัญสำคัญ
ดิฉันเป็นจปรค่ะแจ็คบอลล่า แจ็คบอลล่า
วิวสวยจังเลยค่ะ รอบๆ360 องศาเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เรากำลังรีวิวกันที่บ้านพักบ้านระเบียงผาภูทับเบิก เรา พักกัน2ห้องคือระเบียงผา1และระเบียงผา2จริงๆมีกระโจมแล้วก็มีอ่างอาบน้ำแต่ว่าเราขอเป็นห้องอย่างนี้เพราะว่าเรามากันครอบครัวแต่ถ้าเป็นคู่รักหนุ่มสาวก็พักกระโจมนะคะมันจะน่ารักกว่า อันนี้จะเป็นในห้องของระเบียงผา1และ2ก็จะเหมือนกันนะคะมีทีวีมีไฟมีพัดลมให้นะคะ มีมินิบาร์แล้วก็ห้องน้ำเป็นยังไงที่สำคัญให้ดูกันชัดๆห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะชักโครกนะคะ ตรงระเบียงก็เป็นลักษณะนี้มีเก้าอี้ให้4ตัวนะคะ บางที่พักในภูทับเบิกนะคะจะเป็นโซนใหม่ๆทางด้านนู้นเลยเดี๋ยวชี้ให้ดูแบบไกลๆที่เขาเปิดใหม่เลยนะคะตรงนั้นจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์กับเครื่องปั่นไฟเพราะนั้นกลางวันจะไม่มีไฟ พักบ้านลักษณะนี้ไฟตลอด 24 ชั่วโมงนะคะก็จะดีกว่าสำหรับคนที่แบบเป็นครอบครัวมาเที่ยวหรือว่าไม่ต้องการความ adventure อะไรมากมายนะคะความสะดวกสบายต้องมาและวิวต้องดีนะคะก็แนะนำเลยค่ะ อาหารเช้าของที่นี่ค่ะมีข้าวต้มไข่นะคะ อร่อยทุกวันเลยร้อนๆค่ะ
ใส่เห็ดหอมด้วยค่ะ
เห็ดหอมลองคนสิคะ ว้ายน่ากินโอเคเลย กะหล่ำปีน้ำปลาเนี่ยเป็นที่ชอบมากเพราะว่าที่เนี่ยเขาปลูกเองสดๆนะคะ ข้าวต้มหมูเห็ดหอมหอมหอมแล้วก็ไข่ลวก เติมพลังกันเช้านี้ค่ะ เช้าของเราค่ะ กาแฟแล้วก็ข้าวต้มหอมๆ วันนี้เรามีเครื่องปรุงพิเศษที่เตรียมมาโดยเชฟพี่ปรัญญานะคะ ก็คือกระเทียมเจียวเพิ่มรสชาติให้อร่อยมากขึ้น โอเคเลย นี่นะคะเราจบกันด้วยภาพวิวสวยๆที่ระเบียงผาภูทับเบิกนะคะ ยังไงเพื่อนๆมากันก็มาเช็คอิน แล้วก็เที่ยวกันสัมผัสธรรมชาติแล้วสูดโอโซนดีๆ สรุปว่าไม่ว่าจะหน้าร้อนฝนหรือหนาวภูทับเบิกก็มาเที่ยวได้ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เฮ้